สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องและก็เพื่อนๆสุขุทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันอีกแล้วทั้งช่องวิมลเพื่อนคนทำเกษตร สำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำเด้อครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้มื้อนี้ก็สิพามา หาไอ้สาธิตเด้อพี่น้องเด้อ พามาเบิ่งเพิ่นเลี้ยงงัวพี่น้อง เพิ่นมาเลี้ยงงัวเพิ่นสิไปเคียนงัวเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามรับชมไปพร้อมๆกันนะครับเด้อ ใส่ละงัวนั่น
นิดนิดนิดนี่นะครับ
โอ้นี่งัวนี่บ่เลี้ยงเลี้ยงแถวใดล่ะ
แถวนี้นะเอาง่ายมันกินยา
โอ้ เอาลามบ่หรือปล่อย
ลาม
ลามไว้ สิย้ายไปไสบัดนี่
ง่ายเป็นนี่หนักนี่
นี่เอาย้ายไปใกล้ๆนี่เนาะ ไปไปไปมันกินน้ำไปงัวนี่
กินแล้ว
กินแล้ว โอ้ย้ายไปให้ไปกินมังไหม เด้อพี่น้องเด้อ สาธิตตายสูงเพิ่นมาใหญ่งัว ใหญ่งัวอัน รักไหมพี่น้อง ถอนขึ้นบ่ละรักมัน โอ้ค้อนค้อนเหล็กพุ่นยังดีบ่
รักก็รักเลย
รักเหล็กบ่เอาลองดู เด้อพี่น้องเด้อ ไอ้สาธิตเพิ่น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 สิใหญ่งัว หอยมันบ่ขึ้นเด้อโอ้ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่ ไปไปย้ายไป ไปลามทางไหนล่ะ
พูดละ
เออไปไปย่างไป มามามาห้องงัวแม่ห้องงัวก่อน
มามามา
ห้องแห้งๆ
มาเริ่มมามาลุกลุกลุก
เออมามาน้ำอ้ายมาน้ำอ้ายหยังล่ะ
ไอ้สาวที่ตายสูง
เออมาน้ำอ้ายสาธิตตายสูงสิพาไปกินหยัง
กินยา
พาไปกินหญ้าเด้อพี่น้องเด้อ
อ่า
หุ่นงัวเพิ่นน่ะ เพิ่นประกาศขายไปหลายรอบแล้วพี่น้องมันยังไม่มีผู้มาซื้ออยู่ มีคนมาซื้อจักเทื่อละไปมาถามมีคนมาถามอยู่บ่
ยัง
ยังอยู่
ครับยังมึง
บ่มีก็เลี้ยงไว้แม่นบ่
แม่นครับ
ให้มันออกลูกเนาะ
อืม
มันได้สามตัวมันสิบ่ได้ขายอีหลีบ่แม่นบ่
แม่น
ช่วงนี้มันบ่ได้ขายก็เลี้ยงไว้ซะก่อน มันเป็นจังไดคือบ่ได้ขาย
บ่รู้ครับมัน
บ่บ่รู้บ่มันแพงบ่หรือจังได
แห้งครับ
แพงบ่ โอ้ยมันแพง มาบ่มันแพงก็เลี้ยงไว้ไม่ไปซื้อก็เลี้ยงไว้ มื้อละจักหลักใหญ่นี่
มือละ สามลักที่
โอ้สามหลักสี่
ครับ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเลี้ยวรอมันก่อน ลูกมันก็ผูกบ่ลูกปล่อย
ลูกปล่อย
ลูกปล่อย เด้อพี่น้องเด้อ เอาเขาตอกเสื้อนี่มันสิบ่คล่องบ่
บัวครับ
ข้าหัวไหม
บัว
เจ้าเสื้อไหนนี่ตอกเสื้อไหนนี่
ตอกซึ่งซึ่งนะครับ
เอาไม้มาก่อนไม้หลักก่อน เอาพี่น้องเอา เอา อยู่อยู่ล่ะกะว่า ฮะเศร้าเมื่อยก่อนเศร้าเมื่อยก่อน
อยู่
จอดจอดจอดเศร้าเมื่อยก่อน เมื่อยบ่อันตอกลักนี่
ไงครับ
โอ้มือมือละจักลักใหญ่นี่
มือตามหลัก
มือละสามลัก ไผเอาไปกินน้ำให้
กันน้องชายบ่ครับ
โอ้มีน้องไส้ซอยพร้อมบ่
ครับ
เอาเอาต่อเอาต่อตอกต่อ เอาจนจำเพิ่นบ่ เอาเศร้าก่อนเศร้าเมื่อยก่อนนั่งนั่งนั่งเศร้าเมื่อยก่อน มันบ่อยู่ได้ซ้ำนี่น่ะ
อยู่ครับอยู่
ฮะ
อยู่
อยู่อยู่บ่เอาย่ำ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 เอาย่ำไม่ก่อนนะมันสิหลุดอยู่เดียวนี่ เอามึงดูย่ำมึงดู เอาให้จำเลย ยกขึ้นสูงข้อนั่น ยกขึ้นสูง มันบ่สูงบ่จำเด้ <laughs> พอแล้วบ่ โอ้ย เมื่อยบ่บ่เนี่ย
เมื่อยแล้ว
เอาไว้นี่บ่เสาอันถุงนี่ไว้นี่บ่
ไว้ไว้แล้ว
โอ้ไว้นี่บ่
ครับ
โอ้เป็นยังไงเลี้ยงงัวนี่คักบ่
ครับ
เลี้ยงดีมันบ่
เรื่องดี
หันบ่ให้ให้ให้เศร้าเลี้ยงงัวนี่เศร้าได้อยู่บ่
ก็
ก็อยาก
ได้ก็
ก็อยากเลี้ยงอยู่
ก็ก็เรื่องเรื่องครับ
โอ้บอกคนนี้พี่บอกพี่น้องเนี่ยอันอันซื้อซื้อวางไหนเนาะ
คือว่า
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพี่น้องดูนี่
คือว่า ไอ้สาธิตตายสูงนะครับเด้อ
เป็นหยังคือตายสูง
ก็ว่า เด็กเด็กตายสูงนะครับ
โอ้มันแท่งได้สูง
ครับ
ไปไปเบิ่งงัวหน่อยปะ ไปขับไปใกล้งัวอะไรบ่นี่ ฮะขับไปใกล้แม่มันนี่แม่
ได้อยู่
โอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเบิ่งพ่อมาดพ่อขา พ่อขางัว เอาไปลองลองลองประกาศไม้มึงดูประกาศขายไม้มึงดูลังคำเนี่ยขาย ไว้หน้ามาหาพี่น้องดู จับเสือกจับเสือกเออจับเสือกดีๆจับเสือกจับเสือก เอาเอาลองบอกก็พ่อแม่พี่น้องเขาดู
อ่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยครับเด้อ
เออ
มาซื้อซอยเลยนะครับเด้อ
เออ
งัว ไอ้สาธิตตายสูงนี่ครับ
ประกาศขายไปหลายรอบแล้วบ่
ประกาศไปขายไอ้หลายรอบนะครับ
ยังบ่มีผู้ซื้ออยู่
ครับ
โอ้ยมันติดมือเนาะ มันมีลูกบ่
มีลูกอยู่ครับ
เออเดี๋ยวพี่น้องเด้อเพิ่นประกาศขายมามาหลายรอบเรื่องว่าแม่นี่น่ะยังบ่ได้ขายอยู่ พอได้กำไรเป็นบ่
ครับ
อันใดกำไรเอาไปซื้อหยังล่ะ
เอออยู่ซื้อซื้อ
ซื้ออยู่ซื้อกินบ่
นะครับ
ไปไปไปเบิ่งลูกมันบัดนี้ เด้อพี่น้องเด้อเพิ่นว่าขาย มาซอยซื้อเพิ่นแหน่เพิ่นว่าประกาศขายไปหลายรอบแล้วยังบ่มีผู้มาซื้ออยู่เพิ่นว่า พอได้กำไรซื้อกินเพิ่นว่า ซื้อว่าไหนตัวนี้ซื้อมันน่ะตั้งซื้อไป
บ่
เอาคือบ่ตั้งสันลองตั้งซื้อมันดู ซื้อว่าหยังคิดว่าสิตั้งซื้อว่าจั่งใด
อืม
ฮะ บ่มีซื้อบ่
บ่
โอ้ยเราบ่ตั้งซื้อไว้เนาะ อีนี่บ่ได้ตัวนี้บ่ได้บ่ได้ลาม
บ่ครับ
โอ้มันงามบ่นี่งามบ่นี่
งามอยู่แล้วครับ
บอกว่าพ่อแม่พี่น้องเขาแม่
ผมมันหนึ่งเอ้ยอยากมาซื้อซื้อเอฟเตอร์ซื้อ มวยสาธิตตายสูง
ซื้อซอยแน่เด้อ
ครับ
มาติดมือโดดแล้ว
อีกมือโดนแล้ว
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งเด้อพี่น้องเพิ่นเลี้ยงโดนน่ะเด้แม่ มันอันติดมือเพิ่นโดนเหรอไอ้สาธิตตายสูงนี่ๆส้นเด้อเดี๋ยวนี้ อย่าส้นอย่าส้น มันส้นบ่นี่
มันหยอกเลยครับมันมันมักหยอก
โอ้มันหยอก มันมักหยอกนี่นั่นน่ะเห็นบ่น่ะมันส้นน่ะ มันมันมึงดูมันส้นบ่ขับลูกลูกหัวมันดู
มันมักหยอกครับ
บ่มันเด้อบ่ โอ้ย รถประกาศขายหลายรอบยังบ่ได้ขายอยู่
อืม
บ่ได้ขายเฮ็ดไหนบ่ได้ขายนี่
มันบ่ได้ขายก็เลี้ยงไว้ครับ
เลี้ยงไว้บ่ให้มันออกลูกอยู่บ่นี่จะออกลูกบ่นี่
ครับ โอ้ออกลูกอีดอกครับออกมาอีกตัวตัว
ออกลูก
ตัวตัวหนึ่งก็สิบ่ได้ขายบ่
บ่ให้เป็นสามตัวเนาะ
แม่นครับ
สามตัวก็ห้องซ้ำเก่านะบ่
ไว้ก็ที่ห้องก็อีกอยู่ครับ
เว้ย ห้องขึ้นเรื่อยมันก็บ่ได้ขายแล้วเนาะ มันสองตัว
อืม
บัดนี้ไปออกมาสามตัวสิห้องขึ้นเพิ่มพอดีมันก็ยังบ่ได้ขายแล้ว
อืม
สองตัวสามตัวก็ขายราคาเก่ามันก็สิได้ขายอยู่ตัว จังเอาตัวใหม่มา อีก
อืม
ลงทุนไปหลายเลยตัวนี้
อืม
ลงทุนไปหลายเติบบ่
ครับ หลายเติบแต่ลงลง
บ่รูปดอกเนาะรูปบ่ไปแต่รูปบ่
แต่ แต่แต่สิลุกจะลุกวะ
ฮะ
อันนี้
ฮะ รูปก็รูปตัวติ
นะครับ
เออ
ผม น้องน้องยา มือแบบ ละลักแล้วครับ
โอ้เลี้ยงมือละหลักโลด มันเมื่อย
มีแต่ปัญหาแล้วเปลี่ยน
โอ้อายอายอายบ่หรือน้อง
น้อง
โอ้ลางเที่ยก็เปลี่ยนกันกับอายกับน้องมาเปลี่ยนคนละหลัก
แม่น
อืม ใส่หมูหมู เลี้ยงหมูพร้อมบ่
โอ้ยหมู จะสองสองตัวนึง
หมูหยังล่ะ
อืม หมู หมูป่าน่ะเขา
หมูป่า ใส่ผ้าเบิ่งรูปหมูอยู่ทางไหน ใส่หมูนั่น โอ้พี่น้องเพิ่นมีหมูพร้อมเด้อไอ้สาธิตมีหมูพร้อม หมูจักตัวนี่
หมูสองตัวครับ
เอาหยังเกียมันนี่
เอาห้ำ
โอ้กินห้ำ หมูหยังล่ะหมูนี่หมูหยัง
หมูป่านะเขา มันเกลี่ยหมูป่า
หมูป่าบ่ เอาคือมีแต่หมูเถก
หมู หมูแม่ ตัวหนึ่งอยู่
ฮะ
หมูแม่อีก ตัวหนึ่งเนี่ย
มีมีหมูแม่ตัวหนึงใส่ตัวหมูแม่
อืม อืม
โอ้ หมูเถกตัวหนึง ใส่ลูกมัน
ยัง
เอามาเลี้ยงโดนแล้วบ่
โดนแล้วโมเมนต์ เอ้เจ็ดแปดเดือนนะเจ็ดเดือนแปดเดือน
เอามันคือบ่มีลูกสั่น
นี่เอ๊ะมันกำลังสิมีลูกมันมันมันมีลูกดิ
โอ้มันมีลูกบ่นั่น
เออ
โอ้ยจักแล้วนึกว่ามันพันได้มีลูก โอ้มีหมูสองตัว
แม่น
ให้ละเกียร์ยังมาเศร้า
กับนั่นนั่นนั่นเดียวข่อยนั่นเดียวเขาไม่เกี่ย
โอ้ลางเที่ยก็เขามาเกียร์ลางเที่ยก็เจ้าของเป็นผู้เกียร์ เอาบ่ขายบ่หมูนี่
บัว
เอาลูกมันก่อนบ่
เอาลูกมันมันมันกด
อ๋อมีหมูสองตัวเด้อพี่น้องเด้อไอ้สาธิตตายสูง นอนอยู่กับไผยามแมลงมา
คนเดียว
เอาบ่ย่านผีหลอกบ่
บัวครับ
โอ้
นี่
ไก่ตีบ่หรือไก่ธรรมดา
ไก่ธรรมดา
บ่นึกว่ามันไก่ตี คือบ่เลี้ยงไก่ตี
บัว
ไปไปเล่นไฮโลบ่มื้อนี้ ไปอยู่บ่
บัว
เขาเล่นยามใดเล่นไฮโลนี่ ยามงานคนตายบ่
งามงามคนตายนะ
โอ้แท่งสูงอย่างเดียว
ไอ้สูงอย่างเดียว
ซื้อว่าไหนก็ซื้อบอกเพิ่นพวกไม่ไม่พี่น้องเพิ่นอีกแน่นี่ซื้อ
ไอ้สาธิตตายสูงนะครับ
บ่ อืม ก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ